สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทย พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี ค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกครับ เสนอในท้องเรื่องทรพีร้องไห้ พบกันตั้งแต่ฉากแรกถึงฉากสุดท้าย อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ ฉากแรกครับพบกับทางด้านแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยา คุณศักดิ์ชัยบารมีรับบทบาทเป็นพระนเรศหรือพระองค์ดำลุงโจ้เสียงเพชรเป็นสมเด็จพระเอกาทศรสและน้องฟ้าใหม่บารมี
องค์จอม กษัตริย์ ผู้สูงส่ง เกิดอยู่ ในวงเทวัน ทุกทุกด้าน ของแผ่นดิน มันคงไม่สิ้น สักดา ลูกขอ ศรัทธา คารวะ ต่อบูรพกษัตริย์ รับบทเอกา มา ประกาศ ผู้มีวาสนา
เป็นคนชิดใกล้ องค์เอกา รับใช้ ราชาตัวฉัน มีนามว่าราชมังสัน หัวใจไม่หวั่น เพราะว่า
จะเป็นต้น ไทรไร้ความโศก หมู่ วิหก อง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
คุณพ่อศักดิ์ชัยรับรางวัลด้วยครับ
รอสักครู่นะน้องชายพี่ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอเชิญพระองค์ท่านกับส่วนสารรางวัลก่อนนะเจ้าค่ะ ขอบคุณพวงมาลัยออนไลน์นะครับรางวัลใจจากระบบเอ็กซ์ใจ ช่องคนของลุงโจ้นะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับเจ้าของน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินของเราครับ
ขอให้พระองค์ดำและพระองค์ขาว อายุยิ่งยืนนานเป็น หมื่นปีเลยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเธอจำนวนราชเสนา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระเจ้าพี่ บัดนี้เกล้าหม่อมฉันองค์ราชบุตรเอกา ได้ข่าวจากทางหมู่บ้านเจ้าเจ็ด ว่าบัดนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ข้าวยากหมากแพง อีกทั้ง ถูกรีดนาคาเร้นจากนักเลงหัวไม้ที่ชื่อว่าเจ้าเวียด ขอเดชะพระเจ้าพี่ ถ้ามีเรื่องยื่นฎีกากล้าหม่อมฉัน คงไม่สามารถอยู่เฉยได้ จึงขอทูลถวายแด่เจ้าพี่ จะปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดา มุ่งตรงสู่หมู่บ้านเจ้าเจ็ด กล้าหม่อมฉันเอกาจะไปด้วยตัวเองพระพุทธเจ้าค่ะ
องค์ขาวน้องพี่ พี่ดีใจที่สุด ที่ได้ยินคำนี้จากน้องพี่ อีกไม่นาน แผ่นดินนี้เจ้าจะได้เป็นกษัตริย์ การที่เป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน ต้องมีน้ำใจต่อราษฎร เมื่อราษฎรเดือดร้อน เจ้าจงรีบเร่งไปจัดการบุคคลคนนั้นให้สำเร็จเมื่อกลับมาคาใด แผ่นดินนี้พี่องค์ดำจะยกสมบัติแผ่นดินให้เจ้าเป็นผู้ครอบครอง
เริญพระเจ้าค่ะ ได้เดชะพระเจ้าค่ะ
ราชบัลลังก์ไปกับข้าอย่าให้ใครได้รู้รู้ว่าข้าเป็นใครพระเจ้า
บัดนี้องค์เอกาทศครับได้ฉลองพระองค์เป็น สามัญชนคนธรรมดาเพื่อ จะไปตรวจตราดูที่ว่าแผ่นดินของกรุงศรีนั้น อยู่เย็นเป็นสุขอย่างไรโดยเฉพาะ หมู่บ้านแห่งเจ้าเจ็ด ท่านผู้ชมครับฉากนี้ พบกับดาวร้ายร่ายอมครับยอดยุทธอยู่ยั่งยืน ดาวร้ายแห่งเมืองยอดแหลม ค่ำคืนนี้รับบทบาทเป็นกำนันวัง แห่งหมู่บ้านเจ้าเจ็ดครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกรุ่งฟ้า บารมีหน่อยครับวันนี้โอ้โห จะเป็นบทไหนบทอะไร เขาทำได้ทุกขั้นตอนครับ ค่ำคืนนี้พระเอกรุ่งฟ้าผู้นำของเรา รับบทบาทเป็นเจ้าเวียดลูกชายกำนันวังแห่งเจ้าเจ็ดติดตามไปด้วย น้องพีชศักดินาบารมี เป็นสมุนของเจ้าเวียดครับเจ้าวุ่น และดาวร้ายยนยนชนะชัยครับ อันนี้ก็สมุนของเจ้าเวียดอีกคนหนึ่งครับ เป็นวินครับแล้วก็ดาวตลกสีดาบารมี วันนี้ถ้ารุ่งฟ้าทำการแสดงกวนใจท่านไปบ้าง นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
ยอดยุทธยิ้มหวานผมเป็นกำนันวังมีความมุ่งหวังไอเวียด แต่ไอเวียดลูกค้ามันกลับพาให้เครียดมีก็แต่คนเกลียดพาก็ดีเพราะมันชอบกินเหล้านี่แถมเมาสุราทำนิสัยเริ่มร่าเกมะเร เลี้ยงมาก็รู้เจ้าชู้แต่เล็กเรื่องผู้หญิงมันเป็นเด็กเต็มร้อย
ผมชื่อไอเวียด ลูกพ่อวังลูกน้องตามหลัง มากลายทั้งเจ้าเจ็บนอกเจ็บใน คนรู้จักไหมใช่น้อยเกิดมีความรัก อย่างละเอียด มันแน่นเอียดอยู่ในอก ความรักละแพนที่หยิบยกอยากจะเปิดอกพูดอ้อย
พูดถึงตัวผมย่อมมีความหมายมีความยิ่งใหญ่หยิบยก ไม่ได้พูดเล่นเป็นเรื่องตลกคนต่างยอมยกชัยยศ เมื่อพี่ไปไหนเราไปด้วยจะตามไปช่วยรักใคร หากใครคิด ก้าวกายจะเจอของใหญ่ไม่ย่อย
ผมอยากได้รับแพนเป็นแฟนครับพ่อ
งั้นก็ต้องไปขอ อีพลอย รักนะลูก
ฉันรักลำแพนมานานแล้วอยากได้ลำแพนเป็นเมียฉัน แม้แต่ชายตาลำแพนก็ไม่เคยมองฉันอยากให้แกใช้ตำแหน่งกำนันของแกไปขอลำแพนมาเป็นเมียฉันไอ้เวีย
ไม่มีปัญหาลูกแต่ก่อนที่พ่อจะไปขอ ลำแพงกับยายพลอยพ่อขอไปรับรางวัลสักครู่
เฮ้ยน้องพีทรับรางวัลครับ
รอสัก รอสักแป๊บลูก
ลูกพี่
ว่าไง
พ่อฉันไปด้วย
อย่าลืมนะ สาวๆแถวนี้
ครับ
เดี๋ยวไว้ฉันบ้างเฮ้ยไปไหนแล้ว โอ้โห ได้กระตังกันทุกคนเชียว เฮ้ย หวัดดี พี่น้อง ชาวสับปะรด
ขอบคุณนะครับทุกรางวัล
ม่วงตารถ
เออ
ทุกรางวัลที่มอบให้นะครับเอาอย่างนี้ลูกพ่อ
ไปไปดุเขาทำไม
ถ้าหากไอ้หนูลูกพ่อมีความรักต่อผู้หญิงที่ชื่อลำแพน พ่อจะเป็นทะลุให้ ธุระสิไม่ช่วยกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลี้ยงมือเข้าสูงมากเลย
มึงเล่นอะไรทำไมไม่นัดชาวบ้านเขาบ้าง
พ่อจะเป็นธุรุ
ทางธุระ
เออพ่อจะเป็นธุระไปคุยกับยายพลอยให้
พูดก็พูดนะไอ้ตัวฉันน่ะโว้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 เป็นน้องของพวกพี่
อ่า
ชื่อฉันนะ
อ่า
แต่ชื่ออะไร
เอา
วัง
กำนันวง
ไอ้รุ่น
ลูกชายเจ้าเวีย
นี่ มึง
ไอ้วง
ฮะผมโว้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 
เวลาเรียกชื่อมึงต้องอย่างนี้ด้วยเหรอถ้าอย่างนั้นฝากมึงไว้เป็นธุระดูแลลูกกูด้วยไอ้หนู
ใช่เป็นเพื่อน ไม่ห่วง
เดี๋ยวพ่อจะไปจัดการจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จธุระจะรีบมาบอกข่าวลูก
เรื่องนี้ฉันฝากแกด้วยให้แกไปสู่ขอรำเพนกับยายพลอยให้ฉันแต่ฉันไม่ไปกับแกวันนี้ฉันจะไปเที่ยวงานวัดที่บ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดในและเราค่อยเจอกันพ่อ
แล้ว
แล้วเจอกันลูกชายพ่อไปแล้วลูก
คนนี้แต่ว่า ฉีกทางกันไป
เตรียมไว้พอนะลูกพี่
โอ้ย สิ่งที่พี่ชอบมากที่สุด อุ้ยมาด้วย เฮ้ย
ลุงจี้เล่าแห่งบ้านเจ้าเจ็ดครับเจ้าเวียดวันนี้
รุ่นเก่า ยังกินเหล้าเป็นน้ำรุ่นใหม่เขาใช้ระบบถีบ
ทันสมัยเกินไปมึง
วันนี้ผมมากินเหล้า ต้องเมากันหน่อยแล้วนะ สงสัยว่าคนกินเหล้า ทำไมมันเมาที่ขา ติดเมาก็ธรรมดา แต่พอเมาไปไปไปมาเดินก็สดนั่งก็สดไม่เคยนึกอิ่มอยากลิ้มชิมรส สดแต่สุรา จัดเต็มไปเลยไอ้วิน
ได้เลยลูกพี่
วันนี้ใครมีเรื่องบอกกู
แจ๋วลูกกำนันวังอยู่แล้วไม่ต้องห่วงพี่มีฉันอยู่ มาเว้ยเฮ้ยจริงดิ เดี๋ยวเมาไม่พ่อ
ผมเพราะเป็นคนเก่ง นักเลงเขาเรียกว่าป่า
ใหม่รุ่นใหม่
ถ้าได้มาคุมที่นี่ รับรองไม่มีปัญหา ถ้าอยากเมาก็เชิญเข้ามา
ฮันเน่
เหล้าเบียร์อย่าไปเสียเวลาแม่ไปกักพี่ไปกักเมาให้สุดๆอย่าหยุดอย่าพักรัก
รับตังค์ก่อนลูกพี่
รับรางวัลด้วยครับ
เอ้ย
เออ
ขาไปหมดแล้ว
นี่แล้วจะเดินถึงไหมเนี่ย
ตุปัดตุเป๋ไปรับตังค์
นี่กินเหล้าก็แปลกแล้วกินที่ปากทำไมไปเมาที่ขา
เออ กูก็สงสัยก็สงสัยนะ
อย่าไปอ้วกใส่คนดูนะครับ
เดินหน้าไปสองเก้าถอยหลังสามเก้า
เออ ก็นั่นน่ะสิ
ตีสี่แม่งยังไม่ถึงเลย
ใช่พี่
รั คนม่วงตะลดมีแค่นี้เหรอ
เฮ้ย
ก็นั่นเลย
ฝนมันตกสกัดคน
เราไปเล่นมาหลายจังหวัดระยะเวลาหกเดือน
เป็นยังไงบ้าง
ฉันยังไม่เคยเจอคนน้อยขนาดนี้เลย
อ๋อ ลูกพี่รู้ไหมทำไมคนน้อย
เพราะอะไร
เพราะว่า
ไปหลบอยู่ข้างตู้นี่ไง
ว้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะคุยกับคนเก็บเก้าอี้
ทำยังไง
ว่า
บอกไว้ก่อนนะฉันไม่เกี่ยวนะฉันบอกไว้ก่อน ไหนขอเสียงกรี๊ดให้กับคนเมาหน่อยนะ
ว้าว
เลิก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 
มันมันยังไงลูกพี่
ใจเย็นเย็น
มันไม่สะใจเลยนี่ขอหน่อยนี่อากาศเนี่ยมันอ่อมอยู่แล้วแต่เราอย่าไม่อ่อมตามอากาศมัน
เอาให้มันเต็ม
ขออีกทีด้านข้างด้วย
อ้าว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะ
เออ
รักคนดื่มสุราไปเว้ย
เอาไหม
ไปลูกพี่
ลุย
นี่แหละครับเจ้าเวียนลูกชายกำนันครับถือว่าตัวเองนั้นมีอิทธิพล จึงเป็นนักเลงหัวไม้